กราบพระพร้อมกันเลยนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระครูสุวิธานพัฒนบัณฑิต รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นที่เคารพอย่างสูง กระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ชอบมีสมโภค หัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาวิทยาเขตขอนแก่น คณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นิสิต พุทธศาสนิกชนทุกท่าน รู้สึกปลาบปลื้มปีติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่พระเดชพระคุณได้โปรดเมตตา มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการที่สำคัญในวันนี้ คือโครงการจัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ฉลอง ยี่สิบหก สัมพุทธศตวรรษ สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครั้งที่หนึ่ง เนื่องใน วันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กระผมในนามผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัย ขออนุญาตกราบเรียนถวายรายงานเพื่อโปรดทราบโดยสังเขปดังนี้ โครงการจัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาฉลอง ยี่สิบหก สัมพุทธศตวรรษ สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้าประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครั้งที่หนึ่ง เนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้พุทธศาสนิกชนมีความตระหนักในกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีความสามัคคีตามวิถีพุทธ และเป็นพุทธบูชา ฉลอง ยี่สิบหก สัมพุทธศตวรรษ สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า โดยการกำหนดกิจกรรม ในวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา วันแม่แห่งชาติ วันพ่อแห่งชาติ และสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สอง เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้รับองค์ความรู้ในหลักทางพระพุทธศาสนากับการพัฒนา สังคมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง สามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ประการที่สาม เพื่อให้ผู้มีความ เข้าร่วมกิจกรรม ทุกท่านได้สืบทอดพระพุทธศาสนาโดยผ่านกิจกรรมต่างๆเพื่อสร้างความปรองดองและสังคมสันติสุขทางวิชาการ ศาสนพิธีและวิถีชีวิต ชุมชน ไปสู่เวทีโลกตามพันธกิจ ของมหาวิทยาลัยและนโยบายของรัฐบาล การจัดโครงการในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมงานประกอบด้วย ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่นิสิตพุทธศาสนิกชนและพี่น้องชมรมรวมพลคนพุทธ ตามสมควรประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้ว กระผมขออนุญาตจากพระเดชพระคุณโปรดกล่าวเปิดโครงการจัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ฉลอง ยี่สิบหก สัมพุทธศตวรรษ สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครั้งที่หนึ่ง เนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และได้โปรดให้โอวาทเพื่อความเป็นสิริมงคลสืบไปขอนมัสการ
ตอนนี้ไป ครูบาอาจารย์รวมทั้งสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาก็จะทำเป็นปฏิทินให้เห็นว่า จากวันมาฆะเป็นต้นไปเนี่ยเราจะจัดกิจกรรมอะไรบ้าง ญาติโยมจะได้โยมแม่นั่งอยู่นี่จะได้เรียกว่า ล็อกเวลาไว้ ล็อกเวลาไว้ ว่านี่ครั้งที่หนึ่งแล้วนะ ครั้งที่สองคือวันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาเนี่ยอาจจะจัดสักห้าวันต่อเนื่องกัน จะมีกิจกรรมอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นกิจกรรมสาธยายพระไตรปิฎกกิจกรรมตอบปัญหาธรรมะกิจกรรม สาธยายธรรม กิจกรรมฟังธรรมกิจกรรม แห่พระบรมสารีริกธาตุและพระ ธาตุของพระอรหันต์ต่างๆอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษที่ญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมกิจกรรมกันเป็นครั้งแรกในการเปิด เฉลิมฉลอง ยี่สิบหก พุทธศตวรรษแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า โยมเนี่ยนะ ใครที่มีหนังสือเล่มนี้เนี่ย อาตมาเปิดดูแล้วเนี่ยทำดีมากเลย มีบทสาธยายพระไตรปิฎกอยู่ที่นี่ด้วยนะโยมนะเนี่ย เราจะเรียกสาธยายบทไหน บทไหนที่เข้ากับวันมาฆบูชา ที่นี่ก็มีเรียบร้อย แต่ว่าโยมแม่อาจจะไม่ชอบอย่าง ตัวหนังสือเล็กไป แม่ใหญ่เล็กเนี่ยมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะตัวหนังสือเล็กไป โยมสายตาดีทั้งนั้นแหละไม่เป็นไร แล้วก็ ที่นี่ก็จะเขียนคำอธิบายไว้ว่า ยี่สิบหก พุทธศตวรรษเนี่ยแปลว่าอย่างไรเดี๋ยวช่วงเย็นๆจะมีพระอาจารย์เล่าให้ฟังแล้วก็มีตาสัญลักษณ์นั่นโยมแม่นะนี่มีตาสัญลักษณ์นอกจากตามจรแล้วเนี่ยก็จะเป็นตาสัญลักษณ์เขียนไว้ ใบโพธิ์เนี่ยคืออะไรนี่ตาใบโพธิ์ ใบโพธิ์แปลว่าอะไร สีเขียวของใบโพธิ์แปลว่าอะไร ตาธรรมจักรแปลว่าอะไร ตากลมๆอยู่ ตรงธงชาติไทยเนี่ยแปลว่าอะไร มันจะมีความหมายอยู่ เวลาที่จำกัดก็คงจะไม่เล่าให้คุณแม่ฟังเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านอาจารย์ชอบครูบาอาจารย์ก็จะเล่าให้ฟังเป็นช่วงๆแต่คราวนี้เนี่ยในภาคบ่ายเนี่ย จะให้เน้นปฏิบัติธรรม เดี๋ยวจะหาที่ปฏิบัติธรรมเย็นๆให้ ช่วงเย็นเนี่ยถึงสาธยายพระไตรปิฎก นะถึงฟังธรรมการสาธยายพระไตรปิฎกเนี่ยโยมแม่โยมพ่อมาสาธยายบ่อยแล้วเขาเรียกว่าสวดพระปริต พระปริตนี่สวดคราวใดเนี่ยเป็นการปกป้องคุ้มครองเป็นการรักษา ตัวเราให้แคล้วคลาดปลอดภัย อันนี้คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองของการสาธยายหรือการสวดพระปริตเนี่ย พระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ตัดไว้ว่าใน ตัดไว้ใน วิมุตตวิมุตติ อายตนะสูตร วิมุตติอายตนะสูตร พระพุทธเจ้าตรัสว่า ใครที่อยากจะหลุดพ้นเนี่ย ต้องทำมีสาเหตุของการหลุดพ้นอยู่ห้าอย่าง โยมแม่ ห้าอย่าง ห้าอย่าง ในวิมุตตายตนะสูตรเนี่ยนะห้าอย่างอังคุตตนิกายปัญจกนิบาต อย่างที่หนึ่งก็คือเรื่องของการฟังธรรม มามหาจุฬาเนี่ย ได้ฟังธรรม ฟังธรรมจากพระอาจารย์ เดี๋ยวก็จะสลับกันมา ท่านพระครูภาวนามาเวลานี้ท่านพระครูสุตตะธรรมภานีมาเวลานี้ท่านอาจารย์พระครูสุเมธจันทร์วรรณะ ยึดไมค์ตลอดกาลในเวลานี้อะไรทำนองนี้นะ พระครูนี้มาเวลานี้ ก็จะได้ฟังธรรมจากพระอาจารย์เป็นสาเหตุหนึ่งแห่งการหลุดพ้น ข้อที่สอง ได้แสดงธรรม คำว่าแสดงธรรมอันนี้ไม่ได้หมายความว่าฟังจากอาจารย์พระครูภาวนาอย่างเดียวฟังจากท่านอาจารย์พระครูสุเมธอย่างเดียว โยมแม่ มีเวลาก็บอกกันถ้าเรียกว่าสนทนาธรรมโสธรรมกัน โอ้ เมื่อเช้านี่ พระอาจารย์เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง สนทนาธรรมกันกลับฮอดบ้าน ก็เล่าสิ่งดีๆให้กันฟังเรียกว่า แสดงธรรม เว้าเรื่องมวลๆให้กันฟังเว้าเรื่องดีๆให้กันฟัง นี่คือเหตุแห่งการบรรลุข้อที่สอง เหตุแห่งการบรรลุข้อที่สาม สาธยายธรรม คือสาธยายพระไตรปิฎกนี่แหละโยมแม่นี่นี่นี่สาธยายธรรม ไม่ใช่มาสวดกันเฉยๆนะพระพุทธเจ้าตรัสไว้เรียบร้อยแล้วในวิมุตตายตนะสูตรการสาธยายธรรม เป็นเหตุเป็นสาเหตุหนึ่งแห่งการบรรลุแห่งการหลุดพ้น เราจะได้สาธยายธรรมกัน ตอนในที่ประชุมท่านอาจารย์พระครูสุตตะถามว่าท่านรอง วันนี้วันพรุ่งนี้หมายความว่าวันนี้นะเมื่อวานนี้ประชุมกัน จะให้ สาธยายสอดแจ้งว่าพระสันวา ก็เลยบอกว่าไปตกลงกับโยมแม่เอา ถ้าตกลงกันได้ว่าสอดแจ้งก็สอดแจ้งแล้วแต่จะตกลงกันกับคนจะสาธยาย เนี่ยให้ไปตกลงกันเอง การสาธยายธรรม จึงเป็นสาเหตุหนึ่งของการหลุดพ้น เป็นสาเหตุหนึ่งของการบรรลุนี่ข้อที่สาม ข้อที่สี่ เรียกว่าธรรมวิจยะ การพินิจพิเคราะห์ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในตัวเรา นั่งนานโอ้ยเจียวกินตีนเนี่ยมันเป็นทุกข์แล้วทำยังไงเนาะ ถ้าจะเหยียดซ้ายเหยียดขวาเนี่ยมันจะยังไงเนาะพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นเรียกว่าพิจารณา สภาวะธรรมที่เราเจอ ที่เราพบ โยมแม่จะพบหลายเรื่องวันนี้ คือฮ้อนแต่เนาะ ความร้อนเนี่ยมันเป็นการวิจัยธรรม ยามไหนสิติดแอร์เนาะมาตั้งแต่น้อยเท่านี้จนเฒ่าอายุแปดสิบปีแล้วไม่ได้ติดแอร์อยู่ มาฮ้อนแท้ พิจารณาว่ามันร้อน ร้อนกับเย็นมันคู่กันมีร้อนมีเย็นมีมืดมีสว่างพิจารณามีสุขมีทุกข์พิจารณาควบคู่กัน ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งของการบรรลุ ข้อสุดท้าย เจริญสมาธิภาวนา ได้นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาเวลาทำวัดสวดมนต์เสร็จ ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งของการบรรลุ ตกลงว่าโยมมามหาจุฬาเนี่ยนะ ได้ทำทั้งห้าข้อ หนึ่งได้ฟังธรรม สองได้สนทนาธรรม สามได้สาธยายธรรม สี่ได้พินิจพิจารณาภาวะธรรมที่เกิดขึ้น ห้า ได้นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา ครบ สูตร ทั้งห้าข้อตามวิมุตตายตนะสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ เพราะฉะนั้นโยมแม่เนี่ยโชคดีที่สุด โยมแม่ที่อยู่ทางบ้านเนี่ยถ้ายังไม่ตัดสินใจมาก็ต้องรีบมานะวันนี้นะ มาตอนบ่ายๆก็ยังได้อยู่นะรีบมา เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขออนุโมทนา ขอบคุณ ท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชอบดีสนโค ที่รับผิดชอบ ทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาในฐานะหัวหน้าสถานีวิทยุและท่านผู้อำนวยการสำนักวิชาการผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการสำนักวิชาการท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ท่านครูบาอาจารย์ที่ดูแลกิจกรรมนี้และจะทำให้ต่อเนื่องตลอดปีเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในโอกาสที่ครบรอบ สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาสัมมาปฏิบัติของโยมพ่อโยมแม่สาธุชนทั้งหลายจากกิจกรรมคราวใดก็เห็นหน้าเห็นตา ถ้าไม่เห็นก็ไม่ค่อยชื่นใจถ้าเห็นหน้าเห็นตาโยมพ่อโยมแม่ก็ชื่นใจจิตใจก็มีความเบิกบานใจ ขอคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญเพียรมา และขอคุณงามความดีอานุภาพของคุณพระศรีรัตนตรัย จงอำนวยพร ให้ท่านทั้งหลายเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติคิดนึกสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกทิพาราติการด้วยเทอญ
สาธุ
但是他毗萨舍毗萨舍毗萨舍三摩揭谛娑诃。南无波揭法帝毗萨舍须卢比琉璃波拉波蓬莱舍耶当他揭多耶。阿罗汉帝三藐三菩提耶。但知他毗萨舍毗萨舍毗萨舍三摩揭谛娑诃。南波切法帝比萨舍，俱卢比琉璃波拉波，恒来舍耶当他揭多耶，波拉哈帝三藐三菩提耶。但知道比萨什比萨什比萨舍三摩揭谛娑诃。南无波揭法帝比萨舍，俱卢比琉璃波拉波，本来舍耶当他揭多耶，波来哈帝三藐三菩提耶。但知道比萨什比萨什比萨舍三摩揭谛娑诃。南无波揭法帝比萨舍，俱卢比琉璃波拉波，本来舍耶当。